ชาวต่างชาติไม่ว่าจะเป็นชายหญิงที่ประกอบอาชีพอยู่ที่ภูเก็ตก็ทยอยเดินทางมาบริจาคโลหิตที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองร่วมกับธนาคารเลือดโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตและเหล่ากาชาดจัดขึ้นเพื่อรณรงค์ให้บริจาคโลหิตโดยเฉพาะโลหิตหมู่พิเศษหายากซึ่งจะทำให้มีโลหิตสำรองเพียงพอต่อการดูแลรักษาผู้ป่วยไม่ว่าจะเป็นชาวไทยชาวต่างชาติทั้งในพื้นที่ภูเก็ตและจังหวัดใกล้เคียงค่ะพันตำรวจเอกธเนศสุขชัยผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองภูเก็ตก็บอกนะคะว่าตอนนี้สถานการณ์โควิด -19 เริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นหลายๆประเทศเขายกเลิกมาตรการล็อกดาวน์ไทยเองก็เช่นกันค่ะดังนั้นการท่องเที่ยวมันกลับเข้าสู่ภาวะปกติอีกครั้งภูเก็ตเป็นเป้าหมายการท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงระดับโลกมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเป็นจำนวนมากส่งสัญญาณฟื้นตัวต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวเองหรือภาคแรงงานที่กลับมาทำงานเพิ่มมากขึ้นดังนั้นอัตราการเจ็บป่วยอัตราการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุหรือว่าการเจ็บป่วยอื่นๆของนักท่องเที่ยวและคนภูเก็ตเองก็เพิ่มสูงขึ้นทำให้ความต้องการใช้เลือดเพิ่มมากขึ้นด้วยก็ต้องจัดหาโลหิตสำรองให้เพียงพอผ่านการขอรับบริจาคค่ะ